บ่ถืกกันดอก อยู่แล้ว ย่ำ เออ อัด อัด บัด อัด อัด โดนแล้วครับ KhunDet SpinerBait ครับ ถืกพ่อใหญ่หัวล้านแล้วครับ เอ้ย หัวล้านเฮ็ดแล้ว โอ้ กด โอ้ย โอ้ย ปลาตัวน้อยคือกดแฮงแท้ มันบ่แม่นตัวนี้ดอก โอ้ย ใกล้โต ย กดลงใต้ท้องเรือ ปลาตัวน้อยคือแฮงดีเลยวะ กระซ้างตัวใหญ่มัน สิเอาตัวใหญ่มัน เอาไปโหลดตัวน้อย เอาเด้อ เด้อ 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 อย่าให้สายสั่นแฮงหลาย บ่ต้อง บ่ต้อง อย่าไปปลดไดฟรีสปูน อย่าได อย่าไปปลดฟรีสปูนได เข้าเต็มครับ เข้าเต็ม เข้าเต็มเลย เน่อ แฮงดีขนาดเลย แน่
ยกเลยได้
เข้าเต็มเลย ยกเถอะ เห็นไหมก็ได้ ยกได้อีดอก ยกมา ติดชึ่ง เต็มเต็มครับ เต็มเต็ม กัดยังบ่กัด ไปกูกินละ ไปกู เนี่ยขี้กากที่บ่มีนะ